การแสดงสินค้าเทศกาลต้อนรับปีใหม่และงาน Motor Expo สองพันสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีนะครับก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนในการเข้าชมงานอย่างเนืองแน่นนะครับเพราะมีทั้งสินค้าให้เลือกซื้อทั้งของฝากของขวัญไปจนถึงรถยนต์ครับ โดยบรรยากาศงานแสดงสินค้าเทศกาลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ สาม ซึ่งจัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์มีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าทั้งเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านของชำร่วย เสื้อผ้าสำเร็จรูปรองเท้าอัญมณีและเครื่องประดับให้ประชาชนได้เลือกซื้อเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ นอกจากนี้ยังมีธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับเปิดให้มีการจองห้องพักและบริการด้วยซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าช่วมเข้าร่วมชมงานนะครับ และเลือกซื้อสินค้าได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อาคาร หนึ่งถึงสี่ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาส่วนบรรยากาศวันที่ สอง ของการจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด หรือว่างาน Motor Expo สองพันสิบสี่ ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact ธานี เมืองทองธานีเช่นกันนะครับก็มีประชาชนให้ความสนใจเข้าชมนวัตกรรมยานยนต์แบบใหม่จากผู้ประกอบการรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่นำมาแสดงอย่างมากมายพร้อมกันนี้นะครับผู้ประกอบการแต่ละค่ายต่างนำเสนอโปรโมชั่นต่างๆให้ผู้เข้าชมงานได้ตัดสินใจเลือกจับจองซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถ ร่วมชมงานนะได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันธรรมดาตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา